Techin Family แล้วก็จะพาทุกคนมาทำแตงกวา
ยัดไส้หมู
ไส้หมู แต่เราก็จะรีวิวของที่ให้ครับ อันนี้ก็คือหมู
ต้องใส่
อันนี้ก็คือ
เส้น
เส้นอันนี้ก็คือ
ปรุงรส
อันนี้ก็คือซอสอันนี้ก็คือกระเทียม
เครื่องเทศต่าง
คนอร์ค่ะ
คะน้า
ผักชี แตงกวา
แตงกวา
ๆเห็ด
เห็ดหอม
แล้วก็ใส่
แตงกวาแล้วก็จะควานไส้ออกแล้วนะคะ
เอามา
อันดับแรก ปรุงไส้ของแตงกวาก่อนนะคะ ใส่หมูสับลงไป
ขอทำหน่อยได้ไหมอ่ะ
ใช้มือเลย
แล้วก็ปรุงเลยครับ ภูมินเป็นคนปรุงให้น้องก็ได้ เทลงไปเลยครับภูมิน
ใส่ลงหน่อยด้วย
เททุกอย่างลงไปเลยภูมิน
เทให้หมดเลย เนี่ยยังเทไม่หมดเลย
เสร็จแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนนะครับ
ไปคลุกให้ไหม ไม่ต้องหรอก เย็นใจเย็น แล้วต่อไปเราก็จะยัดไส้หมูนะครับ
ทำเลย
เฮ้ย
เจชินก็ทำได้ ค่อยๆใส่เข้าไปทีละน้อยๆนะคะพี่ภูมิน
แล้วทำไมมันมีรูสองด้านอ่ะ
มันใส่ได้อ่ะ
นั่นแหละใส่ได้
ดู
เดี๋ยวชินลองทำดู
มันจะ
ชินผมกินได้ชินในร้านแต่ทีมแบบ
นั่นแหละ
แตงกวาที่แม่ทำก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
นี้นะคะทำแบบนี้นะคะ โอเค
เลยอ่ะ
ก็เวลานั้นเราก็เอาหมูสับใส่เข้าไปนะครับ เอานิ้วช่วยหน่อยครับ
เดี๋ยวมันจะ
อย่าง
อันไหนพี่เตชินทำสิ
พอไหม เอาเข้าไปแล้ว
ใส่เข้าไปอีกครับพี่เตชิน
เข้าไปนิดนึง ได้แล้ว
เราก็จะทำจนครบเลยนะคะ
โย
ไหนของพี่ภูเมน โอเคสวยครับทำไปเรื่อยๆนะครับจนครบนะครับ
ของหนู
ไหนดูพี่เจซินทำสิ ไหนครับผม โอ้สวยมากครับ ไหนพี่ภู โอเค
เอามา พอน้ำเดือดเสร็จแล้วก็จะใส่
คานอ
ของ ใส่ขนม
ก่อ น
ใส่คนอเลยอ่ะ
เฮ้ยจะใส่เองจะใส่เอง
พี่ภูเปิดฝาให้น้องหน่อยลูกพี่ภูเปิดฝาให้น้องหน่อย
ร้อนนั่นแหละ
โอ้ยนั่นแหละ
ใจเย็นๆสิ บอก ให้พี่ทำนั่นโดดไปกินไปละ
<laughs> วิ่งหนีปูดเลย
ต้องค่อยๆลง
เดี๋ยวเขาบอกตรงให้ แล้วก็จะใส่
หมูกับแตงกวา
แตงกวา
ค่อยๆโอ้ กระโดดมา
ใส่เบาๆใส่เบาๆ
ค่อยๆลง นี่ ค่อยๆลง
แล้วทิ้งค่อยๆปล่อยลงไป กลัวกลัว
แม่กลัวนะ มันเหมือนเรือลงมา ไม่ช้าแล้ว
พี่ภูใส่หมูสับต่อเลยนะครับ
อันนี้ก็ที่เหลือนะครับ ลง
ร้านนอน
มันเงื่อน
พี่เดชินใส่เบาๆครับเดี๋ยวน้ำมันโดนมือนะครับ
หลายๆที่เลย เหรอ ร้อนเลย
แรงมาก ไปรอไปด้วย ไป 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 ค่ะ
ชี
เอาไป เอาไป เอาไป
มันไม่เป็นก้อนแล้ว
ให้เราไปด้วย
แล้วเราก็จะใส่น้ำปลาลงไปแล้วครับ
ไม่กลัวฟอง
ใส่เห็ดหอมนะครับ ค่อยๆลง ช่วยพี่หน่อยดิ ช่วยตักกันหน่อย ร้อนอ่ะตักลงไปตักลงไป
พี่เตชินคนหน่อยครับ
คนหน่อยคนหน่อย คนหน่อย เอาพี่คนให้ไหม
เขารออะไร ใส่อันนั้นเดี๋ยวเราก็จะให้มัน
ทุกอย่าง
สุก
แล้วเราก็จะใส่อันนี้ลงไป ประมาณ เอา พี่คนให้ไหม
ไม่ต้อง
โอเคโอเค ร้อนไง เขาบอกแล้ว
ใส่ผักชีเลยลูกเดี๋ยวชินใส่ผักชีเลยครับ นั่นแน่ ถ้าเหลือไลฟ์จริงๆ
ร้อนหมด
เป็นอันเสร็จนะครับอ่ะคนให้น้องหน่อย
ปลาค่ะ หอมมาก
หอมไหมครับพี่ภู หอมไหมครับ
แขกรับเชิญก็คือหมูไป
เสร็จแล้วใครจะกินยกมือขึ้นใครจะกินยกมือขึ้นครับ
สวัสดีค่ะ
บอกไปครับ
แลบลิ้นรอเลย
แล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
อย่าลืม
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กดแชร์กดติดตาม
กดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบา
ด้วยนะครับ บ๊ายบาย
ย อยากกินแล้วอยากกินแล้ว อยากกินกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับบ๊ายบาย